สุดมาแล้ว อู้รอส้นสูงหักนะคะคุณพี่ใจเย็น มาค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ มาค่ะเมียกำนันเมียผู้ใหญ่บ้านทั้งหลายมา
ตัวเล็กอยู่ตรงกลางแล้วกันนะคะ
ยืนเรียงกันเลย
ได้
นางเท่าไหร่นาง12หรือนางอะไร
นั่งแหละ
หนึ่งสองสามขมแมวพุง
คุณพี่ต้องปิดไหมกล่องอันนี้ต้องปิดไหม
เดี๋ยวถ่ายไปให้แม่
นี่ ผ่านในกิฟต์นะ ไปอยู่ใน คลิปสวยที่ไปอยู่ใน
คุณแม่เบี่ยงไปทางเดียวกันสิอันนี้ก็จับก็ได้ค่ะจับ
เนี่ยแต่จริงๆอ่ะถ้าเราใส่เป็นทีมอ่ะมันดูสวยจริงๆนะเพราะถ้าคนนึงเขียวคนนึงแดงคนนึงส้มมันดูกระโดดอ่ะมันดูไม่เป็นทีมเดียวกันอย่างเงี้ยสวยดูเป็นทีม
เอาถ่ายกล้องพี่เขาก่อนก็ได้ค่ะ
ทีมเวิร์ก
หนึ่ง สองสาม
อู้เอเนจีมาสุดเนาะ
อือฮึ
อันนี้แบบมาม่าสั่ง
มามาสั่ง
ไอ้ยืนหัวเราะดังเลย
แก๊งเด็กเอ็น แก๊งเด็กเอ็นมาคุณพี่ยืนใกล้ๆเพื่อนใกล้เพื่อนใกล้น้องหน่อยค่ะ
ยิ้มนะคะ เวลายิ้มตาให้ยิ้มด้วยอะค่ะ
ทางนี้ค่ะกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
เดี๋ยวเขาแต่งได้นะ
อีกรูปนะคะ สวยจิกผัวรักผัวหลงผัวเปย์เอาผัวโอนตังไม่บ่นหนึ่งสอง